เม็กซิโกพบกับโปแลนด์
They call me a god. They call me a god.
สำหรับเม็กซิโกเองเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับเดนมาร์กเมื่อสักครู่ครับตัวผู้เล่นจะหนักไปทางหน้าเก่าๆกันซะเยอะครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นอายุเยอะแล้วนะครับอย่างเอ็กตอร์เรล่าเองเนี่ยห้องเครื่องก็อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานมากครับราอูคิเมเนสก็กองหน้าจากวูฟแฮมตันตัวนี้ก็อยู่มานานครับแล้วหลังๆฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยครับแต่มีลุ้นก็คือออบิโลซาโนตัวนี้เป็นปีกที่ค่อนข้างจะใช้ได้ครับเคยอยู่กับทางนาโปลีสาเหตุที่ต้องพูดนะครับเพราะเขาเคยอยู่ทีมเดียวกับเปียโตซิลินสกี้ครับนี่ก็นาโปลีเหมือนกันแต่ซิลินสกี้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าในระดับสโมสรแกนี่เด็ดขาดมากนะครับปั้นเกมให้นาโปลีได้สวยหรูครับสำหรับซิลินสกี้ทางฝั่งโปแลนด์นะครับส่วนเอริกมิลิตเนี่ยก็เป็นกองหน้าตัวเข้าฮอตแล้วก็แข็งแกร่งสำหรับโปแลนด์คู่กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับตัวนี้ไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะครับสำหรับเลวานเนี่ยอย่าให้แกได้ง้างนะครับผมว่าถ้าแกได้ง้างนี่มีเข้าแน่นอนนะโอกาสพลาดยากครับคนนี้ฟอร์มการอุ่นเครื่องเม็กซิโกก็ดูอาจจะดีกว่านิดหน่อยครับแต่เมื่อแข่งขันจริงผมว่าโปแลนด์เนี่ยมีทีมที่ลงตัวกว่านะครับเนี่ยครับราคาที่ออกมาเขาเลยให้เป็นราคาเสมอกันซะทุกเจ้าเลยครับถ้าราคาเสมอจริงๆผมให้โปแลนด์นะเพราะโปแลนด์ดูตัวดูจะข่มนิดๆด้วยนะครับแล้วฟอร์มหลังๆดูเหมือนโปแลนด์จะเริ่มมาแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่อีกทีนึงนะครับสำหรับในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ
They call me a god. They call me a god.